ร้านอวยพอพระเครื่องชื่อเลือเลืองนามกระเดืองวัตถุมงคลของชาติไทย พระบูชาพระเครื่องล้วนถูกใจเชิญชมได้เครื่องรางก็มากมี
สัมผัสพระเกจิอาจารย์ ชื่อกล่าวขาน
สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญนะครับรุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับผมของหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันนะครับออกในปี 2556 นะครับปัจจุบัน 2569 ผ่านระยะเวลามาแล้ว 13 ปีนะครับ ศาลาการเปรียญก็คือที่เรียน พระปริยัตินั่นเอง นะครับ สมัย นั้นท่านมหาบาลนะครับจักขุโลกวาจักขุบาลนะท่านจักขุบาลท่านมหาบาลนะท่านเคยไปถามพุทธเจ้านะครับว่า กิจของสงฆ์มีอะไรพุทธเจ้าองค์ก็บอกมี2อย่างนะครับ อย่างแรกคือการเรียนปริยัตินะครับ อย่างที่2ก็คือปฏิเวทก็คือการปฏิบัตินะครับ ดังนั้นแต่สุดท้ายพระมหาบาลนะท่านก็บอกว่าท่านไม่ไหวและแก่และเรียนปริยัติไม่ไหวท่องจำไม่ไหวนั่นเอง ก็ขอเรียนแต่ปฏิเวทก็คือปฏิบัติอย่างเดียวนะครับ แต่สมัยหลวงปู่แผ้วเนี่ยนะท่านเรียนจบปริยัตินะฮะเป็นนักธรรมเอกนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตได้เห็นนะครับจริงๆแล้วเรื่องของปริยัติก็สามารถนำมาภาวนาแล้วก็ ทำให้เกิดพุทธเวทเหมือนกันนะครับอย่างหลวงปู่แผ้วเนี่ย วัตถุมงคลท่านทุกรุ่นนะฮะ มีคงกระพันนะครับ หมาอุดนะครับคนเอาไปทดลองยิงนะครับ ในอย่างดาบทีต่างไปลองก็ไม่ออกนะครับใครไปลองก็ไม่ออกนะครับ ท่านก็เลยเป็นพระเกจิองค์หนึ่งที่ปัจจุบันแม้กระทั่งท่านละสังขารไปแล้วก็ยัง วัตถุมงคลท่านก็ได้รับความนิยมนะครับต่อไปก็คงจะหายากนะครับรุ่นนี้แกะเหมือนท่านนะครับผมแกะเหมือนท่าน นะครับนอกจากท่านจะเรียนเรื่องของปริยัติกับ นะท่านได้จนกระทั่งได้นักธรรมเอกแล้วเนี่ยท่านก็ เรียนสายพุทธเวท นะครับ มาจากนะครับ สายของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกด้วยนะครับ เรียนมาจากสายทางหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจากนั้นท่านก็เลยคงกระพันนะ เป็นเหรียญกระจกเงาวิ่งวิ่ง ที่ลึกสร้างศาลาการเปรียญอย่างที่บอก นะ บุญกุศลที่ทำเรื่องของการสร้าง นะครับ ทำสถานอะไรต่างๆนะครับพุทธสถานอะไรเนี่ยบุญใหญ่นะครับบุญใหญ่ นะบุญใหญ่มากนะครับปัจจุบันถ้าเกิดจะเป็นบุญที่จะหาทำกับ พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้ายุคนี้ไม่มีนะเพราะยังอยู่ใน ช่วงของ สมัยพุทธองค์อยู่นะครับพุทธองค์พุทธเจ้าพระองค์เนี้ย ก็คือพระสมณโคดมนะครับพุทธเจ้าของเราเนี่ย นะครับก็ต้องไปช่วงพุทธันดรก็จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบังเกิดแต่ยุคนี้ไม่มี ยุคนี้ไม่มีการทำบุญกับพุทธเจ้าก็ไม่มีการทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่มีแต่เรื่องการสร้าง วิหารทานเนี่ยนะครับการสร้างศาลาการเรียนวิหารทานนะครับต่างๆเนี่ยก็จะให้บุญเยอะเหมือนกัน นะก็น่าทำนะครับเป็นบุญที่น่าทำนะครับผม นะเขาก็มีการจำแนกบุญนะครับพระองค์ท่านก็สอนตั้งแต่สมัยท่านยังทรงพระชนอยู่นะการ ทำทานตั้งแต่คนทั่วไป ทำทานตั้งแต่สัตว์คนทั่วไปคนมีศีลก็บุญก็จะได้เพิ่มมาเรื่อยๆนะตามกำลังของ ผู้ที่เราไปทำบุญด้วยนะครับ วิหารทานก็เป็นบุญหนึ่งที่เป็นบุญใหญ่นะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้ก็สร้างมาเพื่อตรงนั้นแล้วก็มาเป็นสังฆานุสติ จริงๆห้อยแล้วก็ภาวนาพุทโธได้นะครับ เหรียญนี้นะครับสวยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อผมให้ดูด้านหลังอย่าง รู้สึกให้ดูแล้วนะข้างหลังก็เขียนว่าสร้างศาลาการเปรียญแล้วก็มียัน นามาพัทธะ นะครับนามาพัทธะก็ยันหัวใจธาตุ นะซึ่งหลวงพ่อฤาษีดำท่านก็สอนนะท่านเอาไปใช้ภาวนาจนเป็นมโนมยิทธินะนามะพัทธะ แล้วก็ออังนะครับ รุ่นพิเศษว่าลังหมันนะครับ สวย เต็มองค์เลยนะครับหลวงปู่แผ้ว รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ